ง่วงแล้วเหรอ
ไม่ติดได้นอน เงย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 
งับ
เงย
น้องปริมน้องปริม น้องปริมน้องปริมมองกล้องหน่อยน้องปริม
มองแล้ว
ยะเอ วันนี้น้องปริมมาทำอะไรครับมาเป็นมือใหม่หัดขายเหรอครับ แหม พี่หมวยจะสัมภาษณ์น้องปริม
เดี๋ยวนี้ทันสมัยแล้วหอมค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ไงสวัสดีค่ะ
ชินกล้องชินกล้องรู้แล้วว่าต้องมองกล้องแหม
ป๊าป๊านะคะป๊าป๊านะคะ อยู่กับป๊าป๊าเนี่ย
อือหือ
ง่วงไหม
หา อุ้ยทำหน้า ทำไมคอจะพับละจ๊ะ
อันนี้อร่อยไหม
ออกสื่อนะออกสื่อ
อร่อยไหมชิมก่อน
ออกสื่อนะ
อ้ำบอกให้นาฬิกาป๊าป๊าอร่อยไหม อร่อยไหม
หา
หา อุ้ย
ปิมปิม ปิมปิมของพ่อ พ่อมันเพ้อ เพ้อทุกเช้าเสียงแบบเหมือนมีสวดมนต์มาสะกดจิตในหูฉันในเช้าๆอ่ะ ปิมลูกพ่อ
เออ คุณพ่อว่าไงครับคุณพ่อเป็นอย่างที่พี่นุแหม่มว่าไหมครับ
ไม่ปฏิเสธ
ไม่ปฏิเสธนะ
เออ
อยู่กับน้องตลอดเลย
เนาะ
ไปกินข้าวไปกินข้าว
เช้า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 ก็เช้าก็อัพเย็นก็อัพอัพแต่รูปโลกเนี่ย
มืดเลยอ่ะ
ก็อัพรูปมันแล้วไม่มีคนดู
ใช่
จริง
มีคนด่าด้วยผมไม่ดูเขาจะดูลูก
น้อง
มิกส่งรูปให้ด้วยนะ
ได้เลย
รูปตอนมีกล่องของเรา
รูปตอนมีกล่อง
เดี๋ยวส่งวิดีโอให้ด้วย
เอ๊ะหอมมาทำอะไรครับหอมมาทำอะไรหอมวันนี้หอมมาทำอะไร
วันนี้หอมคิดถึงพี่หนูแหม่มหอมก็เลยมาค่ะแต่จริงเนี่ยหอมก็มีผลิตภัณฑ์ LB ลดน้ำหนักด้วยนะคะ
มาฝาก
มาฝากว่า
พี่หนู พี่หนูพี่เมียว
ฝากพี่หนูแหม่มพี่หนูเมียวพี่หนูเมียว
เห็นแล้วถ้าจะไม่ไหว
เห็นแล้วหอมรู้สึกว่าอันนี้เป็นเคสด่วนนะคะ
แสดงว่ากินแล้วเราผอม
กินแล้วผอม
เคยอ้วนเหรอคะ
เคยมีไขมันส่วนเกินค่ะ
แล้วกินอันนี้เลยผอมอะไรมั่ง
กินอันนี้ก็คือผอมอยู่โลนึงแต่พอทะเลาะกับผู้ชายลงไป3 โล
ถ้าอย่างนั้นซื้อ LB ต้องกลับไปทะเลาะกับผัวด้วยไหมคะ
ถ้าอยากให้เพิ่มประสิทธิภาพทะเลาะกับผัวด้วยก็ดี แต่ว่าจะโทรม
มันจะทำงานด้วยกันได้ดี
เพราะว่ามันไม่ได้นอนนะคะ
ไอ้คนบ้า
ตกลงยังไงตกลงตอนนี้สรุปยังไงแปดเพิ่มจาก 80% หรือยัง
เพิ่มแล้วค่ะ
เปลี่ยนขั้วการเมืองอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็เปลี่ยนภาวะผู้นำไป
อืม
เดี๋ยวเราค่อยกลับมา
ตอนนี้เบนซ์กำลังเป็นห่วงว่าตกลงแกจะนำหรือแกจะตามตอบเบนซ์ไปยังตอบเบนซ์ไปยัง
ตอนนี้เรามาเป็นผู้ตามดูบ้าง
เทอมนี้4 ปีเป็นของเราจะเป็นผู้ตาม
ค่ะก็รอให้เขาครบวาระก่อนเดี๋ยวเราค่อยขึ้นมาใหม่
เบนซ์เป็นไงเบนซ์เป็นไงบ้างฮะได้อะไรบ้างไหม
ได้อะไรคะ
จากการปรึกษากับต้นหอมหรือ
เบนคือเบนเขาอยู่ในภาวะผู้นำตลอด
เป็นห่วง
อ๋อฮะ
เออเขาไม่มีเปลี่ยนขั้วทางการเมือง
อันนั้นเขาสัมปทานเลยค่ะ
ได้สัมปทานมาค่ะใช่เป็น
สัมปทานไปเลย สัมปทานยาว
เบนซ์มี
ห่วงพี่เป็นห่วงพี่
มีหลักในการปกครองยังไงฮะ
จริงๆสลับกันถูกต้องนะคะ
ไปได้แล้วลูกปาสิ
แล้วแต่วาระ แล้วแต่วาระถึงจะถูกดีแล้ว
อืม ใช่ไหม
เป็นกำลังใจให้นางเนอะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวนะโอ้โอ้
เอามันเขี้ยวอ่ะ
เห็นตัวเองอะ
อีพี่ก้องอาจจะไลฟ์ก็แกว่งไปแกว่งมาคนดูเวียนหัวอีห่า
อยาก อยากดูหมอดู
สวัสดีค่ะบ๊ายบายลูก
สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ลูกไปช่วงทำมาหากินไปลูกไป
สวัสดีค่ะพี่หนูแหม่มพี่หนูเหมียวน้องรถเมย์แสนสวยมีน้องทักมา
ปิมปิม
สวัสดี
สวัสดีคร
ปิมปิมัจ้า
บนะ
แต่เขาเกลียดหนู
ว่าป้าหนูเหมียวหัวเราะดังหลานกูตกใจ
หันมาเลยอ่ะ หันมามองป้าเหมียว
ป้าหนูเหมียวหัวเราะดังหลานตกใจหันควับเลยอะ
ป้าหนูเหมียวว่าอะไรฮะ
คุยเรื่องผู้ชายคุยเรื่องผู้ชาย
คุยเรื่องใจ เมื่อกี้เป็นแฟนทักมาพี่แหม่ม เนี่ย
เดี๋ยวขอคุยเรื่องความลับกับต้นหอมแป๊บนึง เราจะล้วงความลับจากมันก่อน
ใช่ไหมฮะ
แล้วเดี๋ยวเรื่องกระจายข่าวตามมาทีหลัง
ตัง
เราไม่ทำอะไรต่อหน้าเราทำลับหลังอย่างเดียว
เฮ้ย หอมลืมใส่ตุ้มหูอ่ะอัดใหม่ได้ไหมคะ
เออใช่เมื่อกี้หูไม่มีเลยอ่ะ
น่ะ
ต้นหูสว่าง
น่ะหูไม่มีอะไรเลย
เนี่ยแค่ต่างหูยังลืมเลยแล้วเรื่องผู้ชายรายละเอียดเราจะใส่ใจให้เขาได้ยังไง
นี่ไง ขนาดหูยังตัน
พี่แหม่มมีอะไรแนะนำไหมฮะ
นี่อีบ้าไปได้แล้ว
โอ้เนี่ย
แล้วมันก็มาเร่งให้พวกเราทำงานเร็วๆเนี่ย
น่ะ เดี๋ยวฉันฝั่งรู้เซ็นทรัลเวิลด์เอง
ฉันอัดเทปนั้นเร็วเพราะหล่อนนะเนี่ย แล้วก็มาตอแหลอยู่แถวนี้ดูดิ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หอมค่ะ
ขอบคุณค่ะปีมแม่ไปแล้วนะลูก
โอ้โห
และอย่าลืมลงไอจีให้ป้าด้วยนะคะ
เอาของคืนเอาของคืน
ออกกลับเองด้วยว่ะ
แล้วบอกก็รีบรีบรีบ
น้องปิมน่ารักจังเลยมีคนทักมา วันนี้มานั่งเฝ้าคุณแม่
ไหนอ่ะไปเลย
เขาไปทะเลเขาชอบไหมพี่มิก
ชอบมากครับ
ชอบทะเล เห็นแล้ว ใส่ชุดว่ายน้ำ
ชอบทะเล
ใส่ชุดว่ายน้ำไหม
แต่กลัวภูเขา
กลัวภูเขา
จริงโอ้ทำไมอ่ะ
ไปถึงแล้วร้องไห้ไม่หยุดเหมือนเจ้าที่แกล้ง
จริงเหรอ
อืม
สงสารมาก
ไม่เอาใช่ไหมภูเขาไม่เอา
ร้องจนหนูรู้สึก
ร้องแบบจนมิกบอก
ดัง
นี่คือเราเช่ารีสอร์ทไว้อยู่มันอยู่ในภูเขา
มันเป็นบ้านแบบบ้านเป็นวิลล่าอย่างนั้นนะคะ
อ๋อนางไม่ชอบ
สุดท้ายมิกก็เลยบอกว่าใครจะอยู่ก็อยู่มิกกลับไปนอนคอนโดก็เลยเข้ามาสรุปทุกคนกลับมานอนคอนโดมาเบียดกันใหม่หมด
แล้วไงเอาลูกกลับมาด้วยเอาคนกลับมา
เอาลูกกลับมาพอแค่ออกจากพื้นที่เท่านั้นหยุดร้องเลยก็เลยต้องบอกปริมว่า พ่อไม่สามารถซื้อบ้านได้ทุกจังหวัดนะลูก หนูห้ามงอแงทุกจังหวัดที่เราไปนะ สวัสดีครับคุณป้าสวัสดีครับ
ไปไหนครับไปไหนครับ
ไปรายการข่าวใส่ไข่ค่ะ
นะครับตามนั่งไป เดี๋ยวไปกับทีมงาน
ลืมใส่ให้ ร้องแบบ
น้องปีน
เลยบอกไม่อยู่แล้วออกไม่อยู่แล้ว
ปิมกลัวกระเทยใช่ไหมลูก
กลัวไหมครับ หรือว่าชินละ
ป้าเอง
มองว่าเมียวใหญ่เลยว่าเมียวเสียงดังเมื่อกี้อ่ะ
ว่าใหม่รอบก็ว่าใหม่รอบ
ปิมปี๊ด
น้องปิมหน้าหยิกมากเลย
น้องตกใจพี่น้องตกใจ
เออ
ทำเองนะน่ะพี่มิกน้องตกใจ
ชอบตลอดเลยปกติแรงเบนซ์
วันนี้ไม่พร้อมไงคะ
อยู่บ้านโอเคนี่โผล่มาหาหนูก็ตกใจสิ
นี่ผู้มีพระคุณในการศึกษาหนูปีนึงนี่คือของคนนี้เลย
หนูอยากเสียคนไหมคะลูกขาเอาไหมคะลูกเสียคนเอาไหมคะบ้านป้ามีทุกอย่างลูกอมที่แม่ไม่ให้กินเนี่ยบ้านป้ามีทุกอย่างเลยโทรศัพท์มือถือภาพในจอมีทุกห้องรอสำรองเลย
ไม่ให้เล่นเฟซไม่ให้เล่น
ไม่ต้องเล่นเฟซบุ๊กนะคะการ์ตูน
ไม่เล่น iPad
ถึงเช้าเลยนะลูกนะ
ถ้าไม่ให้เล่น iPad นะคะ
ไม่ได้ป้า
ซื้อให้เลย
หนูตั้งใจฟังด้วย
ซื้อให้เลยพร้อมสัญญา
หน่วยหลอกล่อเด็กอะพี่แมว
น้องพิมอยากทำอะไรป้าให้ทำหมดเลย ใช่แต่ผมน้องพิมข้างหลังเนี่ย
ยังไม่ได้ตัด
ยังไม่เคย
เป็นบล็อกอยู่ข้างหลังอะ
ผมอยากโจ
จะขึ้นนะคะเพราะว่า
เปลี่ยนหมอน
ผมอยากโจกด้วยนะป้าเนาะ
ตอนแรกดำใช่ไหมแล้วก็ร่วงมันก็ขึ้นใหม่
จ้าเอ
จ้าเอ
ตกใจตัวเมื่อกี้ใช่ไหมลูกตัวที่ใส่ชุดเขียวๆใช่ไหมพ่อก็ตกใจ
เนี่ยดูดิขนาดแค่นี้ยังลองแล้วอ่ะ
จริงเนาะ
มิกผมตรงอ่ะ
ใครเด็กนี่เพลินนะฮะ
แล้วเขาก็อยู่บนเตียงน้ำของพ่อเขา
น้องปิมนะ
พี่คนโต พี่คนโตมีก่อน
ที่เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ
ใช่ครับจะ8จะ9ขวบแล้วแต่นั่นเขาอยู่อเมริกา
ตกลงอีชายมีหลังสุด
ใช่ มีน้องสาวคนเล็กอีกคนนึงไม่ท้อง
เขาเรียกตาเขาเขาเรียกตาเขา
สี่คนเหรอ
สี่คนพี่น้องสี่คนผู้ชาย3คนครับน้องสาวคนเล็ก
อ๋อแสดงว่าคนโตผู้ชายด้วย
ครับอยู่อเมริกา
พี่ชายคนโต
อยู่อเมริกา เขาจะลาออกแล้ว บริษัทไม่ให้ออก
<laughs>
ย้ายบ้านให้ซื้อบ้านให้ใหม่ด้วย ไม่ยอมให้ออก
บริษัทอะไรพี่มิก
Western Union เขาเป็นคนคุม ไอทีของ Western Union ระบบที่มันรันอยู่ทุกวันเนี่ยครับ
คือเขาอยากกลับไทยอะ
อยากกลับแล้วแต่ว่าพอขอลาออกเขาเพิ่มเงินเดือนให้แล้วก็ไม่ให้ออก
โถไอคนถ่ายก็อยากเล่นโทรศัพท์ด้วย
หาตาย
ไม่อันนี้จะแชร์
สามมือ
ตอนนี้เขาย้ายไปอยู่เดนเวอร์แล้ว
มือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งแชร์ครับพี่หมา
จะซื้อบ้านให้อะบอกมึงเอามามึงไม่อยู่ในเมือง มาซื้อแบบเปิดม่านมาเจอ Rocky Mountain อ่ะ
อ๋อ
เขาอยากให้ลูกเขาเจอ
หรูหรา
บอกเอาเงินมาที่เหลือกูเติมเอง
อยู่ ย่านนั้นเลย
กูเติมเอง
ยิ่งกว่าเขาใหญ่
เปิดมาเห็น Rocky Mountain อยู่หลังบ้าน
ที่โคโลราโด
โคโลราโด
เย่
เย้
ขอให้ตกใจ
เย้
นี่ก็ชอบทำให้ลูกตกใจ
ลงมาเอง
ลงมาเองเลยชอบป้าเหมียวเหรอลูก
เจ้าของแปลกเอะอะไรสิหรือว่าคุณคุณ
คุณ
คุณคุณคุณ
คุณตาย
นะ
เขียวๆ
เหมือนไหมเหมือนไหม
สีคุ้น
ตาม
เดินได้ไหมลูกเดินได้ไหมครับไป
อย่ามาเดินเขายังไม่พร้อมมิกแก
ช็อป
ชอบบังคับให้ทำอะไรที่ยังไม่พร้อม เนี่ยเดี๋ยวเขาก็ไม่มา เนี่ยดูดิหดเลยดูดิ
กรอบไว้นะ
อืม
เห็นขาพ่อเป็น walker
เห็นไหมเขาไม่เอาหรอก
ขึ้นใหม่ไหมขึ้นใหม่ไหม
แค่นี้ขำขำ
เขายิ้มเหรอ
ยิ้ม
เดี๋ยวไปเล่นกับพ่อเขา มีพ่อเป็นโคแนนมันดีอย่างนี้นี่เอง
เหมือนจะเป็นพี่ที่ปิมแล้วนะเดี๋ยวลูกลุงชาย ลูกชายตั้งชื่อยังลูก
น้องตรินฮะ
ตริน
ตรินตริน คนต่อไปเราทีลำบากแล้ว
เออทำไม
น้องปิม
หมดเลย
พี่เหมียวไม่พาลูกพี่เหมียวมาแมนสวงมาเล่นกับน้องปิมอะฮะ
เกรงว่าเด็กๆจะกลัวนะคะ
โกแมนสวงฮะเด็กเล็กเลยอ่ะไม่กลัวโตโตหน่อยอะกลัวไอเฮฮาลูกไอรักกลัว
ได้ข่าวว่าแมนสวงกำลังดังเหรอครับ ได้ข่าวว่าได้ลง
หลายเว็บแล้วแต่ว่า
เจี๊ยบเหรอ
นะไม่
หรือว่าอีเจี๊ยบ
สนุกสนุกอะไรที่สุดที่สุดก็อะไรวะ
หนูชอบอ่านอีเจี๊ยบอะหนูที่มันเพลินดี แต่หลังๆมันขายของแล้วอะหนูก็เลย
เนาะ
ดูเขามองพี่เหมียวดิ
อ่าอ่า
อร่อยนะนิ้วอ่ะโอ้ยเคี้ย
ยายหรือเปล่าวะ
ไหนก็ป้าขอดูเหงือกหน่อยมีฟันมั้ย
ยังไม่มา
เคี้ยวอย่างเงี้ยเหมือนขึ้นแล้วนะ แอบอยู่ใช่ไหมใช่ไหม
เขามีหมันเคี้ยวอยู่บ่อย
นะถ้ากัดขอบอายาของอีหอมไม่ใช่เลย
ๆนี่ไง
อย่าไปกินนะของอีหอมมันหลอกมัน
มันดีดยาใส่ลูก
ใช้ยาเบื่อหนูด้วย
ไม่ใช้ยาเสพติดตัวกินแล้วติด
มีทุกอย่างมีกล่องมีออยมีทุกอย่างยกเว้นยาเนี่ยมันไม่มี
นี่พิมอยากรู้เรื่อง
เป็นกล่องเปล่าเป็นกล่องเปล่าเบาๆเบาๆแต่ไม่รู้มีออยทำไม
ปิมไปเที่ยวข้างนอกคนนี้กุมความลับพ่อเยอะเลย
พิมรู้เรื่อง
คนที่กุมความลับ
แล้วเวลากินต้องกินแค่วันละเม็ดเท่านั้น แล้วก็อาทิตย์ละเม็ดด้วยเพราะกินมากไม่ได้
เพราะว่า
แคปซูลเป็นยางในรถยนต์กว่าจะย่อยใช้เวลานาน
ใช่พ่อมิกเหรอพ่อมิกพ่อมิก
อยากรู้ความลับถามป้าเหมียวนะครับปริมป้าเหมียว
ไม่รู้ไม่ค่อยรู้
ความลับคุณพ่อเยอะ
พี่ไปรู้รุ่นไอโน่
อ๋อโอเค
โหข้ามรุ่นไปไกลเลย
แล้วมันไม่มีลูกให้เผาเลย ไม่หนุกเลย เดี๋ยวป้าแต่งเรื่องเอาก็ได้เอาเรื่องลุงโน่มาใส่
ป้าเหมียว
เร็วโอ้โหเข่าอ่อน
เขานอนวันหนึ่งกี่รอบเบน
มันบอกให้ตำรวจจับพี่
เช้ากลางวันสองรอบค่ะแล้วก็กลางคืนยาว
พี่หนูแหม่มไม่เคยให้ตำรวจจับ
งานศพพ่อคุณต้นพี่ก็เดินย่องไปข้างหลัง แล้วก็มีเสียงมันจับเลยจับเลยนั่นน่ะกำลังเข้าบ้านเขาจับเลย
เฮ้ยไปค้นดิคนนั้นน่ะ สะดุ้ง
จำเสียงไม่ได้ เขาพ่อเขาทำเสียงดุเลยป้าตกใจหมดเลย
สนุกลูก
พ่อบ้า
ป้าฉี่เหนียวเลย
ป้าเหมียว
ป้าไม่ใส่ถุงน่องไงกลัวเป็นงาน
เลย
จอยพระเทพเสด็จป้าไม่กล้า
แต่ก็ไม่ลงมานะแต่ก็ไม่ลงมานะอยากเล่นกับเขานะแต่ก็ไม่ลงมา
มันง่วงอีกรอบแล้วเนี่ย
ใช่คล้ายๆ
ครบรอบ
เบน
ครบรอบ
เดี๋ยวเย็นใช่ค่ะสัก4 โมง 5 โมง
แล้วไปตื่นตอนไหนอ่ะ
เย็น
กลางคืนตื่น
ประมาณสักประมาณชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลางคืนตื่น
แล้วก็คือนอนแล้วก็คือนอนกี่โมงอีก
เบนเป็นคนตื่นง่ายครับเขาก็แค่เอ๊
ถ้าเลยนะมันดึกไปเนาะ
ถึงนมแน่อะใช่ไหมอร่อย อร่อยใช่ไหม
น้องปริมน่ารักมาก
แบบว่า
เขาจะเริ่ม
พ่อรักน้องปริมนะคะ
เดี๋ยวไปกินนี่กันเลยลูกไปฮาร์ดล็อกกินแฮมเบอร์เกอร์เลยชอบของแข็งนี่
ไปไหมลูก
ไปบิ๊กแม็กบิ๊กแม็กบิ๊กแม็ก เฮ้ยไอ้นั่นอร่อยกว่า
junk food ไหมเบอร์เกอร์คิง
เบอร์เกอร์คิงอร่อยกว่าใช่ไหม
เขานึกว่าคุยกับเขาแล้วนั่นน่ะ
ใช่นะนะคุยเหมือนคุยรู้เรื่องเนอะ
เลย
ฟังแล้วฟัง
เริ่มฟัง
เรื่องหรอกแต่ว่าป้าก็ไม่
ใช่ไหม
แต่รู้ว่ามีเสียงขึ้นเสียงลงเสียงขึ้นเสียงล
ฟังเสียงอารมณ์พอดีค่ะอ่ะยังไม่ไป
สวัสดีค่ะพี่พี
สวัสดีค่ะ
ปิมตอนพ่อหนุ่มๆมานะ
พ่อแรดมากเลย พ่อหนุ่มพ่อแรดมากลูก
คนดูน้องปริม500กว่าคน
เป็นทำตาเหล่ใส่
ตาเด็กนะตาใสนะบอกกับคนจะ
อืม
คุยต่อ
ชื่นใจ
ต่อเร็ว
เอาเมื่อยไหมวางก่อน
เขารู้ว่าเรานิทานให้เขาฟังแน่เลย
แกล้งลูก ไหนพ่อเหรอ
เขาคุยด้วยเห็นไหมเขาคุยกับพ่อเขา
แล้วไงแล้วไงแล้วไงอีก
ได้ครับ
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ หิวเหรอลูก อยากกินข้าวผัดกะเพราใช่ไหม เผ็ดๆลูกนะ
เขาคุยกันรู้เรื่อง
ไข่ดาวกรอบๆโรยน้ำปลาพริกหน่อยนะ นมไม่เอาไปกินแล้ว
ที่เข้ามาเนี่ยแฟนคลับน้องปริมจะเป็นส่วนใหญ่ เนี่ยน้องปริมหน้าฟัดมาก
ใช่ใช่
เริ่มมีเสียงโต้เถียง
ป้าก็ว่าใช่ละ
เริ่มมีโต้เถียงโต้ตอบ
พี่พูดถูก
วาง
มีการ
เมื่อยไหม
ที่วางคาง
เดี๋ยวจะเมื่อยขาอยู่นานแล้วลูก
กัดเลย งับ
งำแงะ
เค็มเค็ม
เห็นไหมไม่รู้สึกแบบมีฟันไหมแข็งๆไหม
ยังไม่
ไม่
ยัง
ยังเป็นเหงือก
เหมือนคันฟันจริงนะลักษณะแบบคันฟัน
หนูว่าน่าจะใกล้แล้วเนี่ย
อย่างเงี้ย
มาทีหลังคนอื่นเขาหมดเลยลูกหนูเกิดก่อนพักพวกหมดนะ ของเพื่อนหนูนี่หนู
แต่ทุกอย่าง advance มากเลยนะคะลูก
รุ่นไหนมากรุ่นไหน
ไม่หมด
ลูกไอ้ภูริ
ภูริห่างเดือนหนึ่ง
8นี่จะ9ใช่ไหม
ลูก
พี่ระวังยืนนาน
ลิเดียเออใช่
แต่อันเนี้ยแก่กว่าเป่าเป่า1 วัน
นี่เรียงกัน4 คน
อ๋อเปาเปาก็เท่านี้เหรอคะ
ห่างกันวันหนึ่งครับน้องปริม
นี่ไงนี่ไง
ทำอะไรแล้ว
เขากำลังทำอันนี้
คัน
พ่อก็จับนั่งขาแหกตลอดเลยเอาขา
ป้าเห็นป้าเห็นเป็นทำแบบนี้
ชื่อจริงชื่ออะไร
รัตนรีครับ
ไม่ลืมถามสโหนกับไอ้นุ่นไอ้หวานว่าชื่อจริงชื่ออะไร รัตวรีไข่ตั้ง
หมอรักตั้งให้เอ้ยหมอช้างตั้งให้
รัตวรี
รัตนรีผู้หญิงที่ประเสริฐ
บอกชื่อผิดนี่เคืองเลยนะ
รัตนรี
ใครตั้งก็พูดให้ถูกตั้งหลัก
หมอช้างหมอช้างบอกให้
เขาลุยกันอยู่ในโซเชียลนะตอนนี้
หมอช้าง
โอเค อ้าวตายพูดไปแล้ว
หมอช้าง
ขอโทษค่ะ
หมอช้างน่ารักมากคือไปเจอเขาที่งานงานหนึ่งเดินอยู่ตอนนั้นท้อง
หมออะไรนะคะ
หมอช้าง ก็เลยแบบเขาบอกว่าเนี่ยทาทาจะให้ตั้งชื่อลูกให้พอดีไม่บอกอุ้ยว่างๆตั้งให้เป็นด้วยลูกผมด้วยลูกผมจะคลอดอีกไม่กี่เดือน
เอาต้องเอาวันเดือน
แล้วกลายเป็นว่าเขาบอกว่าวิธีที่ถูกต้องคือแค่ดูวันเวลาให้ถูกต้อง แล้วเดี๋ยวผมดูให้ แล้วพอปริมคลอดกลายเป็นอยู่ดีๆเขาก็ไลน์มาเองบอกว่า
จำได้
ผมสัญญาไว้ผมดูให้ไหมครับบอกอุ้ยขอบคุณครับ
รัตนรีวรี
ไปดีกว่าคือคงมีคำพูดมากกว่านี้
มองอยู่
ฟัง
เผอิญเป็นถ่ายทอดสดนะปริมนะ
งั้นเดี๋ยว
เมา